สวัสดีครับวันนี้เราช่องไอ้ด้านดูเกมนะครับวันนี้ผมจะมาประกาศผลรางวัลดาบซามูไรนะครับ มา ซึ่งก็มีก็สองคนนะมาคอมเมนต์นะครับครบเลย แต่ว่ามีคนนึงมาคอมเมนต์ ว่าขอ ทุกคนน่าจะเห็นนะว่าขอ ขออย่างเดียวมากต้องคอมเมนต์ความรู้สึกครับผมมันไม่ดูกฎก่อน คนคนนั้นก็คือเกม X 2 Shot หรือ Focus Rubik GGG มาทำไมผมทำคลิปประกาศของรางวัลช้าลงมาครับ เพราะว่า จิรัตมารีเขาขอเวลาครับผมก็ให้เขาไปเนาะ ป่าก็นี้พูดได้คือหนึ่ง ประกาศของเราคือผู้ที่ได้คือหนึ่งทำดีคีตพัฒน์นะครับผม สองก็ น่าจะทายถูกกันว่าคนที่สองคือ จิรัตมารีนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลไปให้เลยนะครับ น่าจะประมาณพรุ่งนี้หรือไม่ก็ เอ้ยไม่ใช่ น่าจะประมาณวันจันทร์หน้านะครับ จันทร์หน้าหรือไม่ก็ วันอังคารถึงพุธนะครับ ก็มีแค่นี้เลยครับ แต่เร็วนี้จะมีแจกอันนี้นะครับ เร็วๆนี้นะ จริง มีด มีด นี่เร็วๆนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ และกดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่กิจกรรมหน้า บ๊ายบาย กิจกรรมหน้าแจกอันนี้ไหมนะ บ๊ายบาย ชิง